เอาครับมารับทีมงานแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าล่ะหัวหน้าเรามาตะไกลอยู่
คนละอำเภอเลยจ้ะ
เอ้หากินน้ำกันนะครับ พวกมาสุดท้ายครับ อย่าคู่ต่อไปครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังเตรียม วอร์มร่างกายอยู่
ก็ผู้เล่น อายุห้าสิบอัพขึ้นนะ อาศัยใจรักนะครับใจรักร่วมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแต่ฝีมือนี่ก็
สวัสดีครับพี่น้องครับ ผู้ที่เขามารับ ชมรับฟังรับเบิ่ง ช่องผู้ใหญ่แปกวาสันเถาะ แต่ว่ามีอย่างไรหรอกครับพี่น้องมื้อนี้ภารกิจเป็นวันหยุดกะทิ เริ่มเปิดฤดูกาลอีกแล้วครับ เป็นร่องกำลังบอลอาวุโสอีกครับ เนินสง่า โอ้พระเจ้าสวดไปก็จะเดินทางไป ไปร่วมกัน ออกมาร่างกายเป็นดีที่สุดแล้วครับพี่น้องเอ้ยไม่ต้องไปคิดอย่างไร นะครับ สุขภาพแข็งแรงไว้เงินหลายปานใดก็เอาสุขภาพบ่อยู่เด้ ร่างกายบ่ดีมีเงินเป็นล้านเป็นแสนเป็นสิบสิบล้านกัน มรณังเบิดแหละครับร่างกายบ่ บ่แข็งแรง แล้วก็จะไปครับ หัวหน้าเพิ่นอีกจักคนหนึ่งครับอยู่ ปากทางกันล่ะเพิ่นมาแต่พูนนักเตะอาชีพ มาแต่ไกลอยู่ เพิ่นถ่ายอยู่ถนนดำนี่แหละครับถ่ายอยู่บนทางนี่แหละ ไปพี่น้องเฮาไปเรื่อยๆจังว่ากัน เอาครับมารับทีมงานแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ว่าล่ะหัวหน้าเรามาตะไกลอยู่
คนละอำเภอเลยจ้ะ
เอ้หากินน้ำกันนะครับ พวกมักฟุตบอล
โอ้
ไปเต็มตัว เอากำลังกายไปตัว มีเงินหลายปานใดก็ คือเก่าเด่นบ่
แม่น
ว่าร่างกายว่าแข็งแรงนี่ร้องเตะบ่ได้อายุห้าสิบนี่ หายากกว่าเด้ทั้งคนน่ะเห็นว่าห้าสิบบ่ได้ครับนี่
หา
อันนี้เพิ่นให้เฒ่าเด้อผู้ใหญ่บ้านนี่ หัวงอกก็ซื้อน้อยๆนึง ยอมแล้ว อันนั้นห้าสิบเด้อข้างหลังเลย
ห้าสิบก็สามสี่สิบละไป
ว้ายกำลังเปี้ยแล้วครับผู้ใดมาวัดบ่ได้ล่ะตำแหน่งตำหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
พักไปหลายมือเนี่ยวันนาพักไปอาทิตย์เกือบอาทิตย์
มันว่า
เกือบเจ็ดแปดมื้อวันนี้ตั้งแต่แล้วนะ เจ็บ
อันนี้ก็ไปสัตว์ หนองบัวแดงเนี่ย
แม่นแล้วเจ้าไปเตะอยู่ว่าหั่นน่ะ
ทีมรับพอดีว่าสิบอกผู้ใหญ่จัดอยู่เนี่ยหาสปอนเซอร์จัดบางรวม
เอาอยากจัดอยู่ยังเอาคุยบางหันคุยกับเพิ่นมาอยู่กับพวกผู้สนับสนุน
เออนั่นแหละ
ก็ว่าสิจัดอยู่จัก
คิดว่าจะอยากให้จัดอยู่
บ่อยากบ่ต้องจัดหลายดอกจัก
จักเที่ยนึง
เอาจัก แบบเก้าทีมพอ
เนี่ย
อืม คำว่ากันหกทีมพบกันเบิดเลยนะ
เอาจาก เอาจาก ทีมชุดเขาแน่เอาทั้งใต้เขาแน่ไปสิเนาะ
แม่นเอาทางใต้เขาเนี่ย
บ่ต้องไปเอาในเมืองดอก
อ๋อบ่เอาในเมืองดอก
มันจะเอาเงิน รางวัลเอาไปกินหมด
ในเมืองเขาเจ๊งเด้เขาเล่นทุกมือเนาะ
<laughs> เออ
เขามีการมีงานเนาะ คันถ้าเอาแบบโซนเฮาจักสามทีมแม่นบ่ล่ะใต้เขาจักสองคือจักทีมหนึ่ง
เนี่ย อืม
แล้วก็ไปเอาโซนนึงมันมีจัก หกทีมนึงสิวะว่ามัน
ของตะกี้เขาเนี่ยคือสิยุบแล้วเนาะ
บ่บ่ยบ
มันยุบมันบ่
บ่บ่ยบคือมันได้โอกาสเขาก็ไปเรื่อย
อืม
แต่บ่ทันมีโอกาสเขาก็บ่นั่นเลยเนาะบ่ยุบบ่ยังยุบบ่ยุบหรอก ถ้ามันมีโอกาสเขากับร่วมทีมกันคือเก่าล่ะลางเที่ยเพิ่นก็ไปพุ่นเขาไปบ่ได้เขาก็หาเตะนำหมู่นี้ซั่นเนาะ เพิ่นไปไกลเด้ทางพุ่นมันบ่ล่ะ
แม่น
คันเพิ่นเอิ้นเฮามีเวลาเขาก็ไปนั่นตั่ว
ของเขาเหลือตนคนอยู่ไกลเนาะสมมติว่าสิไปเตะใต้เขาเนี่ยทั้งบุญกับไกลนะ
เออเดี๋ยวตอนนี้ก็ได้ เออ ไปมันอยู่กึ่งกลางก็ไปได้แล้วแถวนี้
แม่น
อยู่กึ่งกลางเด้
ว่านค่ายนี่เลย ไปเส้นใดวะ
ไปจตุรัส
ว้า
จตุรัสแล้วก็เลยไปเลี้ยวซ้ายไปประมาณจัก ก็หาโลบ่เออบ่ถึงดอกไปบ้านแยกละหารเข้าไป
<laughs> อ๋อ
มื้อนั้นค่อยๆก็ไปแล้วพวกนั้นก็โอ้ แต่ว่าเขาเตะคำเขาเตะแบบ ของเฮาใครอยู่มันเตะช่วงบ่าย อันเตะคำๆเนี่ยมันไก่เตือนไปว่าฝนสิมาได้เนี่ยเขาสนามมันคือเป็นซาน
สิบ่ได้ แบบเชื้อแฉะซะเลย
ว้าย
เตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนอยู่เด้
ผมบ่เจอแล้ว เดี๋ยวข้อยเอาคลิป
ยามใดก็เละอยู่แล้ว
ข้อยสิเอาคลิปข้อยเตะบอล จังหวัดว่าไอ้บอลว่างบอลท้องถิ่นไม่บ่เมืองหันกับบอลท้องที่
อืม
ซ้ำกันแล้วครับ <laughs> ด้วนดำหน้าผม โอ้ย เปียกคักก็มู่มานี่
สนามกีฬากลางจ้ะ
บ่นี่แหล้วลาเวียเขานี่นะ
โอ้
บอลอยู่อำเภอเขานี่แหละ
ขนาดสนามของเขายังเปียกอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยซ้ำกันละ สตาร์ทจมเนาะซ้ำหอดตุ่มม่องนี่เนาะ
อืม
มันสิไปทางไหนก็คนไง เตะไปไหนก็บ่ไปเพิ่นว่ามัน ทกขาบ่ขึ้นนะเพราะว่ามัน มันเละคักโพด อันนี้เขาก็ว่าพายุมาอีกเด้มื้ออื่นนี่
อายุเขา
เริ่มตั้งตอนแรกนี่แหละ พายุเข้าอีกพูดว่าวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด มาทางเวียดนามพายุ กินข้าวไปหัวหน้า
กินแล้ว
ว่าจะกินข้าวเที่ยงเนี่ยเนี่ยสิแวะกินก๋วยเตี๋ยวจักหน่อยกันว่าคุณนายก็กินก๋วยเตี๋ยวกัน แวะไปสั่งเค้กไว้กัน หลานสาววันเกิดหลานสาวอยู่ พอเขาโทรมาบอกเลย ไปพี่น้องเขาคุณอะพ่อกันอยู่ สนามอีกทีนึงครับมันเป็นบรรยากาศ เปิดฤดูกาล
เนี่ย
เขาสโมสรชาติศูนย์สี่วันมาเนี่ย
สี่ศูนย์
โอ้สี่ศูนย์ <laughs> ชาติศูนย์สี่ศูนย์ อ่าป้าพี่น้องมันพ่อกันอยู่บนละ มันยังอีกไฟแดงไฟดำนี่อีกโอ้ยรถไฟพี่น้องไงบาท อืมมาแล้วมาแล้วรถไฟบ่ใครเห็นเนี่ยสุดทำเป็นตัวหนึ่งเขาบ่ใครเห็นนี่โอ้ยมันมาหัวเดียวหัวกี้เดียว
เดี๋ยว
อืม
เอาอันนี้มาจากมันบัวใหญ่จตุรัสตัวน่ะ
เออมันไป
<laughs> สายใกล้สายใกล้
มันเรียนใกล้ฮักเดียวนี่
โอ้ย นั่นน่ะ
โอ้ไปกันนะ เอาบ่เคยขี่เทียเนี่ยโดนเตือนไปแล้วล่ะ
เดี๋ยว
แบบไหนเนี่ยมันจะบ่ได้ไปเชิญออก
เอา มันแบบไหนอาดานเนี่ยมันก็จะบ่ได้เชิญมัน
เพื่อนสิมาอีกบ่
นี่ว่า
สิมา
รถไฟก็ไปไกลแล้ว มันมีไม้อยู่ อ้าวมันแม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย รถไฟแบบไหนคือบ่เปิด
สัญญาณขัดข้อง
โอ้มันต้องเป็นหน้าที่ของเขาเนาะ
อืม
เปิดแล้วพี่น้องบัดนี้โอ้ยนึกว่าสิบ่เปิดได้กัน
<laughs>
ไปเฮา
นอนค้าง
เอาพี่น้องครับบรรยากาศ
ข้ามไปได้
สนามแล้วเฮ้ย
ได้ลูกทุ่มนะเป็นลูกทุ่ม ส่งบอลให้เพื่อนครับ
โอ้ยเละปัญญังน่ะสนามนี่
มองบอลอยู่ครับ
<laughs> เนาะ
หลุดบอลออกข้างไปครับผม ขอโทษขอโทษกันครับผม
เทเสร็จนี่ก็เอาก้ามาดำได้เลยครับพี่น้องเลยนี่
อาจจะมีลื่นถลายที่ชนกันก็ต้องขอโทษขออภัยกันครับ
เฮ้ยบรรยากาศบ่
ขอ
อำนวยปานใด
ไหลมา ผู้ใส่ลูกดู เอาโทนเลี้ยงครับผอดุลซื้อตัวมาเยอะครับ เดี๋ยวแจกใบเหลืองนะผอดุลนะครับ หักค่าประกันทีสามพันนะครับ บอล อ้าวเซฟไม่ได้บอลน้ำยังกลับมาเซฟได้ครับ
สุดท้ายครับ อย่าคู่ต่อไปครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังเตรียม วอร์มร่างกายอยู่
เสียเงินแล้วครับเสียเงิน เสียเหลือปะ
ไอ้มันเหลืออยู่เบอร์ที่ที่
เอากระซีที่ด้วย
เรา
ต่อ
สามสิบห้าเนี่ย เออเอเราเสียไปแล้ว เอเสียไปแล้ว
ผู้เล่น อายุ ห้าสิบ อัพขึ้นนะ อาศัยใจรักนะครับใจรักร่วมเข้าร่วมการแข่งขันนะครับแต่ฝีมือนี่ก็ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ครับนี่ดูแต่ละท่านแต่ละนี่ก็มีแต่ ฝีมือขั้นเทพทั้งนั้นนะ ก็ฝากน้องๆหนูๆติดตามชมติดตามติดตามเชียร์นะครับเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เล่นกีฬาดีกว่าติดยาเสพติดนะครับ <laughs> สโลแกนนี้ใช้ได้ตั้งแต่ สามสิบสี่สิบปีที่แล้วนะก็ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะ ช้างสี่ศูนย์โดนตัดบอลได้บำเหน็จนรงค์สิบหกยังคล้องบอลอยู่จะตัดบอลมาให้ศูนย์หน้าตักยาวมาที่สิบเจ็ดทันไหมยังคล้องบอลอยู่ครับช้างสี่ศูนย์ สกิดออกข้างมาเป็นบำเหน็จนรงค์ครับได้ทุ่ม ทุ่มไปหน้าประตูโบงได้ไหมไม่ได้ครับตรงนี้ยังเข้าทางช้างสี่ศูนย์อยู่ บำเหน็จตัดบอลได้ยัดเข้าไปตรงกลางถึงผู้เล่นสิบห้ายิงเข้าไปยังล็อกได้อยู่ครับสี่เก้า สี่เก้าช้างสี่ศูนย์สกัดขึ้นหน้าครับโหยังไม่ออกครับตรงนี้ ไปแล้วผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดของช้างสี่ศูนย์จะเอาบทเอาบล็อกได้ครับตรงนี้ทำไงดักได้ครับไปแล้วครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดช้างสี่ศูนย์ทำไงทำไงนิดเดียวโอ้ม ก็แมตช์แรกของวันนะครับ มาดีซะเหลือเกิน โอเค tomorrow หมวยทักเฟซหน่อย เดี๋ยวพี่บอกว่าเข้ารอบหรือเปล่า โอเคต้องขอขอบคุณน้องหมวยนะครับพาแฟนมาช่วยเล่นให้ทีมเนินสง่าของเรานะครับเป็น เขยเนินสง่านะครับนี่ อ๋อ ชื่อชื่อมาร์คครับมาร์ค พี่มาร์คพี่มาร์คครับส่วนน้องหมวยนี่ก็เป็น ศิษย์เก่าเนินสง่าของเราเนี่ยครับ ก็ไปได้ดับได้ดิบได้ดีที่ ต่างจังหวัดนะครับที่ อ่าแน่ไม่แน่ใจว่าเกาะ
ต่างประเทศต่างประเทศ
อ่ะ
พี่มาร์คเขาอยู่จังหวัดไหนอะ แอลเอ
อ่ะ
เหรอ
ไม่ไม่ไม่ พี่มาร์คเขามาอยู่เมืองไทยเขามาทำธุรกิจที่เมืองไทย
นึกนึกว่าพี่มาร์คเขาอยู่ แอล เอ
พี่มาร์คพี่มาร์คเขารักเมืองไทย เออเขาได้มาแฟนเมืองไทยนะเขาไม่ได้อยู่ต่างประเทศนะครับ น่าจะเกาะพะงันหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ถามน้องเขาไว้นะ ถ้าใครไปเกาะพะงันก็ติดต่อน้องหมวยได้เลยนะครับ
อ่ารู้รู้สึกว่า ตั้งแต่หัดจับไมค์นี่เริ่มพูดคล่องขึ้นนะ
<laughs>
มาปลดปล่อยกับไมค์แล้วนะ
อ่ะ อันนี้หาเวลาไปแข่งต่างอำเภอนะครับ นี่พยายามดึงให้พี่น้องพ้องพี่นะครับออกนอกบ้านนะครับ มาที่เนินสง่าทางนี้ก็อยากออกนอกบ้านเหมือนกันนะครับ มา มาที่ปั๊มเน็ตนรงค์ ที่สิบสี่ปีสิบสี่ของเรา ฝางเรามีแฟนนะครับยิงเข้าไปโอ้บอลยังติด ผู้เล่นกองหลังของช้างสี่ศูนย์นะครับ
มาขึ้นมาตัวเปล่า
โยนมา เข้ามือผู้รักษาประตูครับ จับเตะขึ้นมาก็ยังติดผู้เล่นหมายเลขหกของปั๊มเน็ตนรงค์อยู่ ส่งไปให้ ปิรัตดา การจะส่งนะครับตรงนี้แต่บอลถึงมือผู้รักษาประตูครับ เตะอ้าวบอลยังคุกกิ้งหน้าประตูครับทำไม จะได้ไม่ได้บอลมา ได้ยังเล่นต่อไปครับบอลยังคุกกิ้งอยู่หน้าประตูได้ไหมบอลเน็ตนรงค์ยังแย่งกันอยู่ยังแย่งกันอยู่ ยังได้ครับจากสี่ศูนย์ โจนยาวมาข้างหน้ายังติดผู้เล่นบอลเน็ตนรงค์เล่นง่ายๆกระดกบอลให้กันง่ายๆครับ เตะไปข้างหน้า เห็นมาซอยมาหาซอยไปหาเสียที่ปืนเงินไหลที่เจ้าของประสงค์ <laughs> อ่ะ โอเคครับเป็นแซวๆกันเล่นระหว่างพี่น้องนะครับ ห่วย ว่ามันเบิดงานเลยไหมยังมีเตะกับซอพ่ออยู่ตัวนี้ ห่วย อ้าว สู้ต่อไปคาคิชิ ถ้าผู้ใดเตะบอลก็ผู้ใดออกบ้านกับพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาที่บำเหน็จนรงค์ ตากเข้าไปข้างหน้าข้ามโหยส่งข้ามคานไป
เอาครับพี่น้องหลังจากเตะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ตาแดงเลยฝนโอ้น้ำเตะพาฝนพาขี้ตม ฟุตบอล วี ไอ พี ตกรอบพี่น้องเอ้ยเตะข้าวเดียว สี่เมตรเอ้ยสามสองเมตรต่อกัน โอ้ยเปียยาก ฉีดตมซ้ำกันแล้วครับดำหน้า ว่าเขาท่าว่าเขาท่า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้อง รับชมกันด้วยครับเด้อ ภารกิจวันหยุดออกกำลังกาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ อีกหนึ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ